สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอนุวัตศูนย์หนึ่งนะครับ
แล้วถามกี่วันแล้วทั้งเนี้ย
หนาวตั้งแต่วันที่แปดวันที่เจ็ด หนักๆกันนะหนาวหนักอ่ะ วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดสิบองศา
โอ้ยมันลม
สิบสิบองศา
มันลมต่อเนื่องสามวันน่ะ
วันที่แปดก็สิบองศา วันที่เก้าก็สิบองศาตอนนี้ขึ้นมาสิบเอ็ดองศา
ยังดีนะมันยังเลขสองตัวอยู่ ปีหกสองน่ะปีหกสองผมเป็นพระอยู่เมืองเลย
อ๋อ
ห้าองศา เดินบิณฑบาตนี่ไอ้น้ำใสๆมันไหลออกจากจมูก
<laughs> ใส่ได้เลยมั้งครับมันไม่ได้
อยู่หนองคายก็ห้าองศาปีนั้น
ผมไป อยู่กกอกตอนนั่น แปดองศาก็แย่แล้วนะนอนกลางคืนนอนแทบไม่ได้แล้ว
ห้าองศา
ลมมันแรงอ่ะที่นั่นอ่ะ
เดินบิณฑบาตตอนเช้าน่ะไอ้ ซ้อนสังฆาติไอ้ตัวมันก็อุ่นอยู่ไอ้เท้ากับหัวนั่นน่ะ
<laughs>
หัวใส่หมวกไม่ได้
หัวหัวก็ใส่หมวกไม่ได้
อ๋อ
หลังหลังวันพระหลังวันโกนด้วย หัว
โกนโกนใหม่ๆเลยใช่ไหมครับ
ตอนโกนเกลี้ยงเลยห้าองศา
คนจะทยอยมาแล้ว อืมหนักปะ
ไปเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก่อนมันหนักอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกก้อย
เดี๋ยว
โอ้โหแรงเยอะ
ไหวรถปะ
ค่ะ
เออ เอาเอาเอา เอาเอาเอาเดี๋ยว ย้ายก่อนย้ายก่อน
ที่เราบ่หนาที่เป็นหาสิบกิโล นะ
ไอ้
เพื่อ
ถ่วมเลย
ประมาณกี่โล
ประมาณนี้ประมาณ
ร้อยโลก็ยกได้
ไม่ ไม่ถึงหรอกเลยนะ
ยกได้สองคน
ยะยะแบบนี้ โอ้ยบอกแต่ไป
ถ้าเผื่อไม่มีคนก็เอาที่นอนนอนลงปล่อยไหลลงปุ๊บไม่ยาก
เดี๋ยวรอจะแป๊บ
รอแป๊บนึงมันยกพร้อมๆกัน
ครับ
เดี๋ยว
เผื่อเขามาแล้วเขาไม่ได้ยก
รอก่อน
เออมันไม่ได้
น้อยๆจัง
ไม่ต้องรีบนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเออ
เออ
มาช้าเนี่ย
ทำบุญต้องทำด้วยกัน
กำลัง
คนเยอะๆเยอะๆอยู่เนอะมาไปแล้วเหรอโอ้ยผม
นัดสามโมงเนาะ สามโมงโอ้จะฮอนเกือบมาทันนี่
โอ้ยบัวอีแมวไปแล้วเหรอพ่อ อ๋อเขาต้องเอาฐานเอาเถอะ
โอ้ยังไม่ถึงเวลา ตั้งสองนาทีเขาไม่มาแล้วนี่
<laughs> เมื่อวานเสร็จกี่โมงครับ
ก็ประมาณบ่ายนี่แหละเสร็จตรงนี้นะก็ทำหลายๆอย่าง
โอ้
ทำทุกอย่างมา
ครับ
ย้ายอันนั้นไป
โต๊ะนี่เป็นฐานตั้งเหรอครับ
ตั้งโต๊ะหมู่ครับ
อ๋อท่านตั้งโต๊ะหมูนะ
ตั้งไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวติดราคา
อ๋อผ้าผ้าให้ตั้งพื้น
เพราะตั้งกับพื้น
ยี่สิบเอ็ดคิวได้ไปเทตรงนั้นด้วย
อ๋อ
พอเขาคำนวณคำนวณยี่สิบสองคิวพอดี
เจ็ดคิว
มันมีสูงมีต่ำมันก็เลยโอเค
อ่า
ก็เลยเอายี่สิบเอ็ดคิวมาก็เลยไปเทตรงนั้นลงตัว
ยี่สิบเอ็ดคิว
ดินมาลงวันไหนในกองนี้ หรือวันนี้เขาจะลงดินเนี่ย
หินมาหมดเลยฮอนรถนะรถหินมาหมดเลย
ดินโอ้ยรถอีพ่อมามือนี้เด้
พ่อว่ามันเลย มาหมดนี่ก็ลงนี่นะ
เพิ่งที่คุดนี่แหละอีพ่อไปเบิ่งอยู่ไปอันนี้อยู่
อ๋อ
มือนี่แหละ
เตรียมเตรียมมองนี้ไป
เห็นอีพ่อว่าเขาเอารถมา
ก็ไผ่ออกเตียนเลย
ตัดก็ไปก้อนนี้ออกแกก็ยอม ทีแรกก็ไม่ตัดผมไม่ตัดนะวันใหม่ให้ตัดผมไม่ตัดให้ตัด ตัดนี้
<laughs> มันมันขวางเนาะมันขวางอยู่มันเออ
ก่อให้
พอทางโน้นมันก็เยอะอยู่ผมก็ตัดเลยมัน ปลูกเอาใหม่ก็ได้ปลูกที่
โอ้ผมรู้ว่าโต๊ะหมู่เล็กๆก้าวจริงใหญ่เลย วางตรงไหนเนาะทีนี้ วางข้างล่างแล้วมั้ง
โอ้มาคนเดียวเลยบน
มาคนเดียว
โอ้ยกลัวผีบนหนอมาคนเดียวนี่ นี่เอานี่เอาแฟนมานำไป
<laughs> มาเดี๋ยวก็หิวข้าวเดี๋ยวก็อยากเข้าห้องน้ำเดี๋ยวโน่นเดี๋ยวนี้
โอ้ยกุ้งย่างครับ โอ้ครับครับครับ กุ้งใหญ่เลย
ถ้าเผื่อมาด้วยต้องขับรถเป็นถ้ากันช่วยอะไรไม่ได้
อืม
มาพอดีมา
ช่วยมองช่วยมองทางนะ ทางซ้ายนะช่วยมองเวลาออกแยก
มาเป็นเพื่อน
ง่ายดี ถ้ามีคนนั่งซ้ายอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยมาด้วยเขาจะมีคนขับรถนะเพราะ ระวังระวังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเบรกเบรกเบรกเขาจะบอกตลอดนะ
ได้ได้ได้
เขาเขาบอกด้วย
เนี่ย
เบรกด้วย
เขาสั่งด้วย
<laughs> เจอเลยใช่ไหม
เวลาเวลาไปเดินทางไกลน่ะ
โอ้เห็นรถข้างหน้าเบรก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 เออ
เออ
ไปฟาเวียน
เบรกก่อนเขาเลย
สั่งซ้ายสั่งขวาตามเขาตายเลย
ถามว่าขับเป็นไหมไม่เป็นหรอก
ที่แยกวันท่า ซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่คนขับ
ผมไปแม่ฮ่องสอนบางทีสองชั่วโมงยังไม่มีรถสวนเลย
เสียสมาธิตามเขาเสียเลย ไปรุ่น
เออ
ขึ้นเขาอะนะ ทั้งหนาวลมหมอก เย็น ฝนตก
ตัวหมูนี่มาพร้อมกับ
โอ้ ใหญ่มากผมนึกว่าไม่ใหญ่ถ่ายรูปมันเหมือนไม่ใหญ่
ของเจ้าภาพเขาสั่ง
สุด จัดสุดงาม
เออ พระมันจะหนักหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอคนก่อน
รอแป๊บนึง
เดี๋ยวรอ
ไม่ตัด
รอรอ
บอกกันเลย
แต่ว่าเล่าให้ฟังเฉย
รอ รอผู้ใหญ่บ้านก่อนผู้ใหญ่บ้านยังไม่มา
เออ ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องสองหมู่นะมาพอ
วันสองคนยกลำเลย
<laughs> ต้องสองคน เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านยกก่อนสองคน
ผู้ช่วยไม่ยกก็ได้
โอ้โหเมื่อคืนขากลับทำไมมันติดหน้าดูเลยคนมาเลือกตั้ง ติดตั้งแต่โคราชเนี่ย
โอ้ยังยังโอเคอยู่ ได้คนใหม่เกือบหมดนะรอบนี้
เออ
นายก คนเก่าได้ไหม
เหรอ
อินแปงก็คนใหม่
ครูสคามก็คนใหม่เหรอ
ภาคก็คนใหม่
ยินแปลงบ่ได้
แสดงว่า
เพราะว่าอะไร
ลองคนใหม่ดูเผื่อเขา
ไม่ไม่คนเก่ามันอยู่นานอยู่นานจน
เออ
อยู่แปดสมัยแล้วไงก็เปลี่ยนคนใหม่มั่งคนใหม่ก็จะเปลี่ยน
เออ
โพสต์เจ็ดนึกเดี๋ยวบ่ได้บ่
แสดงว่า
ยกเลย
ตัวเพราะว่าอะไรบ่
สวได้
โอ้ยบ่ช่วงนี้เพิ่นบ่เห็นเพิ่นนอนเฮือนจักเทื่อนะ
สวมันทีมงานละแมนทีมงานชุมชุมอยู่ที่เราหลาย
โอ้ย มันได้อยู่แล้ว
ถ้าตัวเรามันไม่ได้แล้วเพื่อเราเอาตัวหรอเลยจะเลยไม่ตัว
เพิ่นมีหาเสียง
ผู้อ่ำเลยเหรอไปลองนายก
รองบอกรองมีเป็นรองเป็น ไม่ยอมเป็นนายกรองเลยเป็นนายกทบ
เป็นทีมงาน
แพ้สี่คะแนนเลย
แล้วเขา เขาบ่เป็นอาจารย์เลย
คะแนนเดียวนี่เอง
เขา บ่เองก็
ที่คนอ่ะ
ทำที่เลย
โอ้ยคะแนนเดียวโฆษณาเลยเนาะ
ลองอยู่แต่มันบ่เองนะ
แพ้สี่คะแนน
โอ้ บทวาดเลย
เป็นเรื่องสี่เนาะไปสี่คะแนนตัวนี้คะแนนนี้ยังไม่เป็นตั้งตัด ผมตำบลไม้กับได้เก่า ตำบล ตำบลตำบลได้เรือได้ ได้อันน้องหมอ
ตำบลหนองแวงเลย
น้องแวงไม่เห็นไม่เห็นพวกแต่ไม่เรื่อง
สวัสดีครับ
อบ
สร้างทำงานอยู่นี่บ่
ครับครับ
ครับ
อำเภอบ้านดุงนาเกลือเยอะจังเลยเนาะ
งานอยู่นี่นะครับ
นาเกลือ
นี่แหละนี่นี่ตำบลนี่แหละนี่เนี่ยนาเกลือเยอะที่สุดนี่
นะ
ราคาหมูเยอะ
ออกไปเลยไปตั้งแต่นาเกลือแล้วนะ
อ๋อ ผมจะว่า สมุทรสาครมาเอาเกลือที่อำเภอบ้านดุง
เอามาบ้านม่วงคุณละกันบ้านวานอนนี่แหละเกลือเยอะๆเลย
เออ
ว่านอนนี่แหละเยอะสุดแล้ว
ดินถล่มได้เลยเนี่ยสะพานถล่มเลยไม่รู้จะทำ
อ๋อ
มันมันดุงก็มี
ไง แก้ไขไม่ตก
กุเรือคำก็มี